วันนี้มาพบกับดีเจวิวนะฮะ ขอบคุณพี่เจฟฟี่ที่มอบเสื้อมาให้ผมนะฮะ มองตาก็รู้ใจ ถอดเสื้อในเดี๋ยวรู้จักนะฮะ อย่ารู้จักไปเลยเดี๋ยวหนักใจ
นำชาโดยจิ๊กโก๋สามช่า
เรื่องเรียนนะผมมันโคตรยากนะครับ แต่แต่ถ้ายากแต่ผมก็โคตรเซียน จะกลับไปปอจะล่อให้เรียบนะฮะ จะล่อขนมให้เรียบนะฮะ อาหีหีหี สองใจอะผมไม่มีแต่สองสามทีเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ
ก็คือที่มาก็คือเอ่อ ผม เด็กๆนะครับ ตอนเย็นๆจากเลิกเรียนแล้วนะครับเขาก็จะมาบ้านมาเล่นที่บ้านผม ก็คือ ผมก็ มาสอนเด็กเล่น กีฬาดนตรีอย่างเงี้ยครับ แล้วพอดีเห็นน้องเขาชอบพูด ชอบการ กล้าแสดงออกครับ ผมก็เลย ลองอัดคลิปเป็นดีเจครับ มาแล้วก็ลงเฟซตัวเองครับเฟซสรายุทธครับเอี่ยมมงคลครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ครับแล้วเอ่อลงไปคลิปแรกก็ ก็ไม่ค่อย มีการตอบรับเท่าไหร่ครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะจะดังขนาดนี้ครับ แล้วก็ ก็ลองทำคลิปสองดูครับ ก็มีการตอบรับดีมากครับ แล้วก็คนแชร์คน ไลค์เยอะมากครับ ครับผมแล้วก็ทำคลิปสามคลิปสี่ออกมาเรื่อยๆครับ ก็คนชอบเยอะครับ ก็ดีใจครับที่คนชอบครับเหตุผลที่ทำก็คืออยากให้เด็กไม่ไปยุ่งกับสารเสพติดนะครับแล้วให้กล้าแสดงออกนะครับผม
เยอะมากเด็ก
นี่ดีกว่าร้องเพลงอะไรได้ตอนจุดลูกคำได้ป่ะ
โอ้ กูตอบไหม
ตอนจูบลูก
กูตอบมาตอบเลยอ่ะ
เจวา
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย คิดถึงใคร โว้ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้วจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉัน ผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอ กอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใคร ถึงใคร ฉันเคยเจ็บฉัน โอ้ โอ้ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้วจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใคร เจ็บช้ำใจง่ายไม่เคยเสียตัวเสียใจ โอ้
นี่วันนี้พบกับดีเจวิวนะครับ สองใจนะครับ เออลืมคนเก่าไม่ได้หรอทำไมไม่ใช้เวลามาใช้เราทำไม หัวใจนะครับไม่ใช่หัวนมจะมาขยี้ระบบมันก็จากไป ถ้าเธอรักธรรมชาติรักไม้รักเขาแต่ไม่รักเราเลย ถ้าเธอชอบธรรมชาติจะไปเข้าอุทยานนะฮะ อะหีหีหี พบกับดีเจวิวนะครับ วันนี้เราจะมาแดนกันนะครับ
โอ้ มาโยกจิ๊กโก๋สามช่า
วันนี้พบกับเจวิวฮะ น้ำอ่ะ วันนี้วันนี้เอาไปนะฮะ คนมันใช่ยิงกอไข่ก็ชอบนะครับ ปีนี้ไม่อยากได้คนดีๆอยากได้คนมาปี้ข้ามปีก็พอฮะ